ยังไม่ได้เอาบอร์ดรถถ่ายรูปเนี่ย ผมบอกแล้วผมบอกเจ้าภาพแล้วว่า
ว่าไง
ครึ่งชั่วโมงพอฮะ
ทำไมฮะนอกนั้นอ่ะ
อีกชั่วโมงอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปฮะ โอเคเอามา
อย่าดึงเชือกอย่าดึงเชือกพี่ อ่า
ยิงเฉาไว้ได้ยิงเฉาไว้เด้อ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคมา
อะไรนะฮะ
โอ้ยกองเจ้ากับแม่นมืดครับเนาะ โอเคครับมา
กล้องมันมัวบ่กล้องมันมัว
เออผมใส่กล้องถือๆว่าเป็นก็ครับ สำหรับใครที่หยิบโทรศัพท์มือถือนะฮะถ่ายรูปแซ็คชุมแพนะฮะ
ครับ
กรุณาใช้โหมดฟุ้งฟิ้งให้ผมด้วยนะฮะ
อ๋อ
ไม่อย่างนั้นมันไม่เห็นหน้านักร้องนะฮะ
อ๋อมันมืดเหรอ
มันจะเห็นแต่ฟันนะฮะ
อ่า ใช้แอปด้วยไงใช้แอปด้วยไง
โอเคฮะมาเอ้ยมา
อ่ะมามาถ่ายรูปนะฮะ อ่ะพร้อมเด้อ
โอ้ยไฟครับโอ้ยไฟกัน เอามา
โอเคขอบคุณฮะสำหรับใครนะฮะ
ว่าเห็นหกสามเอามา
อ่ะได้แล้วได้แล้วมาโอเค สำหรับพี่น้องคนไหนที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่แซคนะฮะเดี๋ยวรอถ่ายรูปกันได้ครับผม
โอเคครับ โอ้เดี๋ยวลองมาดอเพียงมาดีเนาะ
ได้อยู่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 
โอเคไอ้มาไอ้มา
อ่ะคนไหนยังไม่เหนื่อยรบกวนขอเสียงดังหนึ่งทีหน่อยได้ไหมพี่น้องพี่น้อง
โอเคครับ
สุดยอดสุดยอด อย่าเฝ้ากลับ
เดี๋ยวได้แม่ใจเย็นๆเด้อ
ตามคิวพี่
ให้นักร้องโฟกัสก่อนเอามา
อ๋อโอเคเอาได้ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคครับ อันนี้ไอ้ ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เอามาอย่างตอนนี้
มาอย่างตอนนี้
โอเคเอาเดี๋ยวผมจัดให้เด้อ โอ้เดี๋ยวลองมาลองเพลงผมก็ได้ลอง
ได้ได้ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะในช่วงนี้ก็
โอเคครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเราอยู่ไหนเนี่ยกล้องเราอยู่ไหน
ไหวไหมเนี่ยพี่ พอแล้วพอแล้วครับ พอแล้วครับพี่พอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวล่วงเวทีแล้ว โอ้ไฟช็อตเลยครับ
โอเคโอเค โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มันจะล่วงพอแล้ว พี่แซคพี่แซคยังมีอีกชั่วโมงหนึ่งก็ได้พี่รอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังมีอีกชั่วโมงหนึ่ง
เอาเนี่ยเอาล่องขึ้นมาล่องเนี่ย โอเคครับ โอ้ กูได้ลองเพลงใหม่หมดแล้วกูมาเลยเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โปรโมทสักนิดหนึ่งพี่แซคโปรโมทสักนิดหนึ่ง บอกบอก เพลงเบาๆคือเพลงอะไรครับพี่ ขออนุญาตครับพี่น้องเราช่างครับ
เดี๋ยวนะฮะให้นักร้อง ให้นักร้องช่วงเราขาวก็ได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวสำหรับผลงานเพลงต่อไปนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตโปรโมทเพลงใหม่สักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะฮะ เขาบอกว่าความรักต้องเสียสละนะครับ ความรักคือการให้ เดี๋ยวไปฟังในผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับว่าการเสียสละการให้ของผู้ชายคนนี้นะครับจะเป็นยังไง ไปฟังกันในผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันครับทุกข์ยากไปหนาครับพี่น้องครับ ฝากไว้นิดนึงกันแล้วกันนะกับผลงานเพลงนี้นะฮะ บอกมีเจ้าแล้วไผสิต้องการเสือกมามากลูกสาวเพิ่นกระดา บักผู้ให้ไว้กันบอกควรค่า วาสนาได้เคียงน้องไผก็บอกเคยต้องเป็นของผู้ยากหลาย บทสุดท้ายแล้วก็สมคำเป็นสา บักที่ทุกอนาคตสันทีมา บ่มีปัญญาบ่สมความรักบ่ สั่งบ่พอมาเจ้าอย่างลงทางมือเคยลา ลอย โอ้ ไปต่อไปใจไปต่อ อยากถอยผู้มีปัญญาก็ใส่ก่อเขามาเอิ้นแล้วล่ะนางเอ้ยบอกไปซาอายบ่มีเพียงใจบ่สูงพอคำกาอยู่ไปก็มีแต่ยามที่ทุกข์ยากไปนะ คนผู้ที่จากลาบ่มีแนวว่าเขามาเอิ้นแล้วล่ะนางเอ้ยบอกไปซาอายบ่มีเพียงใจบ่สูงพอคำกาอยู่ไปก็มีแต่ยามที่ทุกข์ยากไปนะ คนผู้ที่จากลาบอกมีแนวว่าบ่เปรียบบ่เคยเจ้าดอกนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับผลงานเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ของแซ็คชุมแพนะครับผมสามารถติดตามรับชมได้ในช่อง ยูทูบ ของต้นไม้มิวสิกนะครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยกันเด้อ หนุ่มๆคนไหนที่ถูกทิ้งมีไหมจ้าหนุ่มๆสาวๆ
บทสุดท้ายแล้วก็สมคำเป็นสา บักที่ทุกอนาคตสำทีมา บ่มีปัญญาบ่สมความรักบ่เคยมาสัมบ่พอมาเจ้าอย่างลงทางมือเคยลาลอย โอ้ โอ้ยไม่พอไปโซไปซอเขาผู้มีปัญญามาสั่งก่อเขามาเอิ้นแล้วล่ะนะเอ้ยบ่ไปสาอายก็มีแต่จากบ่สูงพอกำนาอยู่ไปก็มีแต่แนวที่ทุกข์ยากไปนะ คนผู้ที่จากลาบ่มีแนวว่าเขามาเอิ้นแล้วล่ะนะเอ้ยบ่ไปสาอายก็มีแต่จากบ่สูงพอกำนาอยู่ไปก็มีแต่แนวที่ทุกข์ยากไปนะ คนผู้ที่จากลาบ่มีแนวว่าเขามาเอิ้นแล้วล่ะนะเอ้ยบ่ไปสาอายบ่มีจังอย่างบ่สูงพอกำนาอยู่ไปก็มีแต่แนวที่ทุกข์ยากไปนะ คนผู้ที่จากลาบ่มีแนวว่าเขามาเอิ้นแล้วล่ะนะเอ้ยบ่ไปสาอายบ่มีจังอย่างบ่สูงพอกำนาอยู่ไปก็มีแต่แนวที่ทุกข์ยากไปนะ คนผู้ที่จากลาบ่มีแนวว่าบ่เปรียบบ่คุ้มเป็นเราดอกนะ โอ้
ขอบคุณสำหรับแสงไฟดูน้อยๆด้านซ้ายมือด้วยครับขอบคุณมาก เสียงตบมือ ขอบคุณมากครับ